ขอกาบพระอาจารย์เจ้าค่ะบัดีอยากรู้อริยสัจสีในตัวทุกนะคะสมุทัยนิโรธมรคนะคะขอพระอาจารย์ช่วยอธิบายตัวทุกนะคะตัวทุกก็ขันห้าขันห้าเนี่ยจะพูดว่าอุปาทานขันห้าเป็นทุกการเข้าไปยึดในขันทั้งห้าเป็นทุกนี่อันหนึ่งกับ การที่ขันห้าเนี่ยเป็นทุกข์คือคำว่าทุกข์เนี่ยมันมีนัยยะหลายทุกข์หมายถึงความรู้สึกที่เป็นทุกข์ก็ได้ทุกข์หมายถึงการแตกสลายก็ได้ตัวขันห้าเนี่ยแตกสลายหมดต้นไม้แตกสลายมาก้อนหินก้อนดินทุกอย่างเสื่อมหมดใช่ไหม ใช่เจ้าค่ะมหาปุตตะธาสีเนี่ยดินน้ําไฟลมมีการแปลเปลี่ยนจริงไหม,มไม่คงที่ใช่ไหมเพราะสิ่งที่ไม่คงที่เนี่ย <c oughs> เวลามันเกิดขึ้นแล้วมันแปลเปลี่ยนมันดับไปเนี่ยสิ่งนั้นเราเรียกทุกขังคือแตกสลายแตกเพราะว่ามัมนมีการแปลเปลี่ยนแปลเปลี่ยนเพราะมีการเกิดน,นะ ดังนั้นสิ่งใดที่แตกสลายได้เนี่ยจะถูกเรียกว่ากลองทุกข์และการที่เราเข้าไปมีอุปทานในสิ่งที่แตกสลายได้เนี่ยความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นเรายึดสิ่งใดสิ่งนั้นไม่คงที่แปรเปลี่ยนและแตกสลายรลงบอกขันทาเนี่ยมีทั้งรสอร่อยและมีทั้งโทษ เพราะเราเห็นแต่รสอร่อยจึงเข้าไปยึดถือแต่ไม่มีใครเข้ายึดถือในภาวะที่มันเป็นโทษคือแตงสลายมีใครรักศพมะมชอบศพไม่ชอบนั่นอ่ะอาทินวะของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญา <c oughs> เรามองแต่อสาธะของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญา ดังนอสัต t ของขันห้ามีอะไรอาธินวะมีอะไรนะันั้นถ้าใครเห็นโทษก็จะปล่อยวางใครเห็นแต่รสอร่อยก็จะยึดติดเวลาสัตว์ยึดติดขันธ์ห้าก็ยึดติดที่รสอร่อยแต่เพราะขันห้าไม่คงที่แต่บางอย่างกว่ามันจะแปลเปลี่ยนนะ มันก็ยึดไปสักพักหนึ่งนมนุษย์กว่าจะแปลเปลี่ยนเห็นชัดเห็นความสื่อมเห็นโทษก็ผ่านไปสิปี20ปีระหว่างเนี้ยเกิดเป็นความเคยชินในการเข้าไปจับยึดและพอสิ่งนี้แปลเปลี่ยนความทุกข์ก็เกิดขึ้นเฮ้ยทำไมรูปเราต้องเจ็บเอ๊ะทำไมเราต้องพิก,การ ทำไมฉันต้องประสบกับสิ่งนี้ทำไมฉันต้องมาเป็นมะเร็งทำไมต้องเส้นเลือดแตกนะทำไมเราต้องตายก่อนเวลาอันควรเพราะเราคิดเองว่าเวลาควรคือร้อยปีแต่เออมันคิดไปเองว่าเวลาอันควรของเราคือตรงนั้นแต่ตายเมื่อไหร่นั่นแหละเวลาอันควรนะมันก็ควรแค่นั้นแหละใช่ไหม มันก็ไม่เป็นไปตามความพอใจของแต่ละคน <c oughs> ลูกยังไม่โตเลยงานยังไม่เสร็จธุระยังไม่แล้วเอามาตายซะและ้วเนีมันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้นเนี่ยทุกข์เพราะการแปรปวนของรูปนีทุกข์เพราะการแปรปวนของอารมณ์คนนี้บอกว่าเออ รักนี่อยู่อา้าวผ่านไปห้าปีแปรปรวนอีกแล้วใจบอกไม่รักอีกแล้วอา้าวไอ้ฝ่ายนี่ยังรักอยู่ก็ทุกข์ก็สิไอ้ฝ่ายไม่รักก็ไม่ทุกข์แล้วนะเนี่ยนั่นเป็นอย่างนี้ดังนั้นความไม่คงที่ทําให้ทุกข์เกิดขึ้นและการเข้าไปยึดในสิ่งที่ไม่คงที่ก็ทําให้ทุกข์เกิด ลักษณะนี่ยเล็กอุปาทานะขะคันคันที่มีอุปาทานเราจะก็จะเข้าไปยึดในตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเสียงกลิ่นรสโพตพะธรรมลมหรือถ้าพูดอีกแบบก็จะยึดในขันธหคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมี่ยสิ่งที่เข้าไปยึดถือ นี่คือทุกขสัตว์และทุกขสัตว์เนี่ยคือขันห้าเนี่ยหรืออุปทานในขัลยาเนี่ยก็จะมีสมุทัยกันิโรดมีเกิดมีดับรูปเกิดดับไหมเกิดดับเวทนาเกิดดับไหมดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับบิญญาณเกิดดับดังนั้น สิ่งที่เกิดดับมันก็คือไอข้อหนึ่งเนะ่เกิดดับคือกองทุกนั่นแหละเกิดดับในการที่เราเข้าไปเห็นสิ่งเนี้ยมันเกิดมันดับเนี่ยอันนี้เรียกมัคหนทางเนี้ย <c oughs> จะเป็นเหตุให้ตอนความยึดมั่นออกมาได้ในสิ่งที่เรายึดคือขันห้าดังนั้นพอยึดขันห้า ก็ต้องปล่อยกันหน่าในการจะปล่อยต้องทำยังไงสร้างเหตุคือเห็นโทษโทษมันคืออะไรมีเกิดมีดับตัวตนมันไม่ใช่ของจริงเป็นอนัตตางั้นการเห็นเกิดเห็นดับได้ประโยชน์อะไรได้ประโยชน์คือเกิดปัญญาเข้าใจอนัตตาเข้าใจอนัตตาแล้วได้ประโยชน์อะไรเราจะรู้ว่าสิ่งที่มันกำลังแตกสลายเนี่ย เราผู้สังเกตสิ่งที่แตกสลายไม่ใช่สิ่งที่แตกสลายเราเป็นผู้เห็นมันตายแต่เราไม่ได้ตายเราเป็นผู้เห็นมันเสื่อมแต่เราไม่ได้เสื่อมยมเกิดความสุขขึ้นในใจแล้วความสุขดับไปถ้ายมเป็นผู้สังเกตเห็นความสุขยมก็จะรู้ว่าความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <c oughs> ความสุขไม่ใช่ของเรา เพราะขณะที่ความสุขดับไปเราไม่ได้ตายไปตามสุขเรายังอยู่ดังนั้นสุขก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราวเจารียกเนตังมามะนั้นไม่ใช่ของเราเนสโมสมัสสมินั้นไม่ใช่เป็นเรานันมิสวตานั้นไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนะสักกายะหรือสักกายันตักคือความเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราก็คืออุปทานในขันธานั่นเองความมีอุปทานความที่เราเข้าไปยึดนั้นอริสสีก็กรบละยมรู้แค่นี้ก็คือเพียงพอ